ข่าวเด็ด789
ศึกสิงห์มาวินลุกเป็นไฟ คนเหล็กฟัดไอผีดิบเสียสมหมายสกุลเมตตาได้ทำการมอบยอดเหล็กเพชรอาชิริยะ ให้เสียหนึ่งสิงห์มาวินนำไปจัดศึกสิงห์มาวินนัดปฐมฤกษ์ที่ราชดำเนิน 29 พฤษภาคมนี้ ล่าสุดได้คิวลงตัวเป็นที่เรียบร้อยคู่ต่อสู้ของยอดเหล็กเพชรก็คือ ไอผีดิบเมืองไทยของสวนภูรีสอร์ทก่อนหน้านี้พบกันเมืองไทยเบียดเอาชนะมาได้ ครั้งนี้รับประกันความดุเดือดมันถึงใจกว่าเดิมอย่างแน่นอน เบี้ยวขอรีแมตช์รณชัยที่เดิมพันให้กิน 2 ล้านบาท หลังจากที่เก็บการชกคู่เอกช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา เป็นการเจอกันระหว่างเพชรสุวรรณสร้างมัญจาดวลรณชัยต่อรามอินทราผลการแข่งขันปรากฏว่ากรรมการชูมือให้เสมอกันไป สร้างความคาใจให้เบี้ยวลูกมะขามหวานและเสียบุญธรรมสุดชาลูกพี่ของเพชรสุวรรณสร้างมัญจาเป็นอย่างมาก กับผลเสมอในวันนี้ทั้งนี้ตนอยากจะขอส่งเพชรสุวรรณสร้างมัญจาดวลกับรณชัยอีกสักรอบขอเวทพิกัด 122 ปอนด์และตนพร้อมมีเดิมพันให้กิน 2 ล้านบาทเก๋าปะทะสด วันฉลองเป็นบอสด่านใหญ่ ไอ้คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ 10 พฤษภาคมนี้นัด birthday ป่าชุนจัดใหญ่ จับนำเอาหนังมวยเก่าเกม ที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งทวีความเก่าเกมมากขึ้นเท่านั้น สายปลาสับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมดวลกับมวยฟอร์มสดหนุ่มแน่นฝีมือจัดจ้านคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือพิกัด 117 ปอนด์นัด birthday ป่าชุน 10 พฤษภาคมนี้ จะสดบทเก๋าหรือเก๋าบทสด แฟนมวยรอลุ้นกัน
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆ ง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน